การเลือกระหว่างสายเลือดกับความถูกต้องเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากเสมอ แต่สำหรับพิเภกเขาเลือกความถูกต้อง นี่คือเหตุผลครับ พิเภกคือน้องชายของทศกัณฐ์และเป็นโหราจารย์ผู้เชี่ยวชาญของกรุงลงกา เขารู้ดีว่าการที่ทศกัณฐ์ไปลักพาตัวนางสีดามานั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และจะนำมาซึ่งภัยพิบัติครั้งใหญ่ เมื่อทศกัณฐ์เรียกประชุมเหล่าเสนายักษ์เพื่อเตรียมทำศึกกับพระราม พิเภกได้พยายามทูลทัดทานอย่างตรงไปตรงมา โดยแนะนำให้ทศกัณฐ์ส่งนางสีดาคืนให้พระรามเสีย เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามและความสูญเสียที่จะตามมา แต่คำแนะนำของพิเภกไม่เพียงไม่เป็นผล แต่ยังสร้างความโกรธแค้นให้ทศกัณฐ์เป็นอย่างมาก ทศกัณฐ์มองว่าพิเภกเข้าข้างศัตรู ไม่มีความภักดีต่อพี่น้องและวงตระกูล จึงโกรธจัดและสั่งขับไล่พิเภกออกจากกรุงลงกาไป เมื่อถูกพี่ชายขับไล่อย่างไร้เยื่อใยพิเภกจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเดินทางไปสวามิภักดิ์กับพระราม ซึ่งเป็นฝ่ายที่ยึดมั่นในธรรมะ การตัดสินใจของพิเภกจึงไม่ได้เกิดจากการทรยศ แต่เกิดจากการยึดมั่นในความถูกต้อง และถูกบีบคั้นจนไม่มีที่ไป ตามตัวบทรามเกียรติ์เล่าไว้เช่นนี้ครับ ถ้าเรื่องนี้ให้มุมมองใหม่ๆกับคุณ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ